ว่าปัญหาของเราคือทั้งท่วมทั้งแล้งในพื้นที่เดียวกัน เพราะฉะนั้นถ้าเราเก็บน้ำในฤดูน้ำท่วมไว้ได้เนี่ย ในช่วงแล้งเนี่ยเรา ก็มีการบริหารจัดการก็มีน้ำที่เพียงพอนะครับ อันที่หนึ่งอันที่สองก็คือว่าเราให้ความสำคัญกับการรักษาสาธารณสมบัติ ซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญที่เราจะต้องรักษาไว้เพื่อส่งทอดให้กับลูกหลานให้ได้ เพราะไม่งั้นถ้าเราไม่รักษาไม่กันเขตแบบเนี้ย เดี๋ยวมันก็หมดไปนะ
ในเรื่องของการบริหารจัดการน้ำ ท่านดร.รอยบุญท่านก็บอกว่าวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีเนี่ยสามารถนำมาใช้บริหารจัดการน้ำนอกเขตชลประทานได้ดีนะคะแล้วก็เกิดประโยชน์เห็นผลมาหลายพื้นที่ส่วนสุดท้ายคือทำยังไงให้ชาวบ้านที่นี่เนี่ย ปรับวิถีการดำเนินชีวิตมาทำเกษตรทฤษฎีใหม่ซึ่ง หลังจากที่คุยกันใน3ข้อนี้หลักๆนี้นะคะก็มีโอกาสให้ทาง พี่ๆแล้วก็ชุมชนหลายๆท่านได้มีโอกาสไปร่วมอบรมเรียนรู้กับเครือข่ายของทางสสน.ในหลายพื้นที่ทำให้ วันนี้ สิ่งที่เราวางแผนร่วมกันมาเกิดความสำเร็จไม่ว่าจะเป็นเรื่องของผลผลิตทางการเกษตรที่เพิ่มขึ้น มีรายได้เพิ่มขึ้นจากการจำหน่ายแล้วก็มีประมงพื้นบ้านที่เพิ่มขึ้นนะคะทำให้ประสบความสำเร็จจนถึงวันนี้นะคะแต่ก่อนอื่นค่ะขออนุญาต <coughs> บุญรัศมีเทศได้มากรุณาให้รายละเอียดว่าแผนงานที่ทำกับชุมชนมีอะไรบ้างขอบคุณค่ะเรียนเชิญค่ะ
เราต้องมีข้อมูล ถ้ามีข้อมูลเนี่ยเราจะเอาข้อมูลมาใช้เพื่อวางแผนในการพัฒนาพื้นที่หลักๆเนี่ยนะครับ ก็จะต้องดูว่าของเดิมมีอะไร มันยังไม่เกิดการพัฒนา พอเรามาทำฝายเก็บน้ำเนี่ยสังเกตว่าระดับน้ำเนี่ยยกขึ้นมาได้ถึง2 เมตร 2 เมตรนี่ถ้าแผ่ไปกว้างๆเนี่ยเอาพื้นที่คุมความสูงนี่ได้มหาศาลนะครับ เราได้น้ำเพิ่มขึ้นอีกตั้งเกือบ200,000 ลูกทำให้การทำงาน ของระบบการกักเก็บน้ำเนี่ยดีขึ้นนะครับ ที่เราทำเนี่ยก็คือขุดลอกคลองไผ่เนี่ยออกไประยะทางค่อนข้างเยอะนะครับ 2.7 กิโล หลักๆคือ ชาวบ้านเนี่ยมีปัญหาเรื่องน้ำหลากนะครับ น้ำท่วม แล้วก็ในหน้าแล้งก็ไม่มีน้ำสสน.ได้สนับสนุนข้อมูลนะครับ เพื่อมาทำให้ชาวบ้านได้เรียนรู้การทำแผนที่นะครับ ใช้ระบบ GPS JS เนี่ยเข้ามาเพื่อวางแผนจัดการน้ำของตัวเอง แล้วก็รับเงินสนับสนุนจาก อินทัช นะครับ เข้ามาทางเราก็ได้สนับสนุนข้อมูลนะครับ แล้วก็ สนับสนุนเรื่ององค์ความรู้ต่างๆ ให้ชาวบ้านสามารถจัดการน้ำในพื้นที่เองได้ มีการน้อมนำแนวทฤษฎีเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ เกษตรทฤษฎีใหม่มาใช้ทำให้ชาวบ้านสามารถมีผลผลิตทางด้านการเกษตรได้มากขึ้นจากเดิม แล้วก็มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น ข้อสำคัญคือทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยชาวบ้านลงมือและปฏิบัติเองนะครับ แล้วก็ทำงานด้วยตัวเองบำรุงรักษาซ่อมแซมด้วยตัวเอง เพื่อความยั่งยืนต่อไปนะครับ
ทำโครงการอะไรแล้วที่มันแบบครั้งเดียวแล้วจบไปนะครับ อันนี้เนี่ยพอเราทำเป็นโครงการระยะยาวแล้วมีการมีส่วนร่วมของชุมชนเองเนี่ยครับแล้วมันประสบความสำเร็จเนี่ยเราก็ดีใจมากเลย แล้วก็ ภูมิใจมากกับชาวบ้านเขาด้วยนะครับ
ในส่วนของบริษัท อินทัช นะคะเราได้ลงมาพื้นที่ตั้งแต่ปี 2561 เริ่มจากการทำระบบผลิตน้ำดื่มสะอาดที่ได้มาตรฐานให้กับโรงเรียนวังยาวเจริญวิทย์นะคะเนื่องจากที่นี่เนี่ย เราทราบว่ามีน้ำไม่สะอาดแล้วก็ต้องซื้อน้ำทานนะคะนั้นเริ่มมาจากอันนั้นเสร็จปุ๊บเรามองว่าชุมชนเนี่ยก็ต้องซื้อน้ำทานเช่นกันก็เลยมองว่าไหนๆทำระบบน้ำดื่มด้วยพลังงานแสงอาทิตย์แล้วก็ทำระบบน้ำให้โรงเรียนเสร็จก็เลยทำตู้หยอดเหรียญให้กับชุมชนด้วย ในขณะเดียวกันเนี่ยชุมชนมาซื้อน้ำได้ในราคาถูกนะคะอย่างเช่น 20 ลิตรเนี่ยในราคาที่แค่เพียง 5 บาทจากเดิมที่เคยใช้เงินถึง 10 บาทนะคะรายได้ที่เกิดขึ้นจากตู้กดน้ำเหรียญชุมชนเนี่ยโรงเรียนก็จะได้เอามาบริหารจัดการในการปรับเปลี่ยนไส้กรองหรือดูแล maintenance ระบบกรองน้ำด้วยอันนี้เป็น จุดแรกที่เราเข้ามาดำเนินโครงการนะคะหลังจากนั้นเนี่ย เราก็ได้มีโอกาสได้พูดคุยกับทางสำนักงานสารสนเทศทรัพยากรน้ำนะคะทางซ้ายมือของดิฉัน เริ่มจากดร.รอยบุญรัศมีเทศท่านแรกท่านมีแนวคิดว่าเอ๊ะที่นี่เป็นพื้นที่ที่มีน้ำล้อมรอบมีพื้นที่ที่มีน้ำเหลือเฟือ ทำไมเราไม่ใช้น้ำที่มีอยู่ให้เกิดประโยชน์นะคะก็เลยเป็นที่มาของการบริหารจัดการน้ำชุมชน ร่วมกับทางสสน.แล้วก็ชาวบ้านวังยาวนะคะทำให้เกิด ผลสำฤทธิ์ในปัจจุบันไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการดูแลอบรมชาวบ้านแล้วก็การเรียนรู้ร่วมกันการทำฝายการบริหารจัดการน้ำการทำแปลงเกษตรทฤษฎีใหม่ตามแนวพระราชดำริของในหลวงรัชกาลที่ 9 อันนี้ทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยร่วมกันทำมาประมาณสัก3 ปีโดยประมาณนะคะทำให้เกิดผลสำเร็จอย่างเป็นรูปธรรมในวันนี้ค่ะ
เพิ่นได้โครงการมานี่ก็แต่ก่อนแม่ก็ใช้ฝักบัวหดสายยางค่ะแต่ตอนนี้เพิ่นก็มี เป็นสายเป็นอันอิหยังก็น้ำหยดค่ะก็ได้ไปดีเวลา มีน้ำหยดแล้วแม่ก็ได้ไปเฮ็ดอันอื่นพรวนดินพรวนหยังใช้เวลาให้เป็นประโยชน์ค่ะน้ำก็ บ่ได้เปลียงคือแต่เก่าค่ะได้ประหยัดน้ำขึ้นอีกค่ะ ก็ต่างกัน 50% ค่ะ
ครับหลังจากได้โครงการมาก็รู้สึกว่าทั้งชุมชนเนี่ยก็ได้รับประโยชน์หลายอย่างนะครับ ทั้งเรื่องการกักเก็บน้ำไว้ถ้าใช้ยามแล้ง แล้วก็เรื่องเศรษฐกิจทฤษฎีใหม่ จากที่เพิ่นเคย เฮ็ดเกษตรเชิงเดียวยังเฮ็ดถ่ายเฮ็ดแต่นาปังนาปีซุมื้อเพิ่นก็เริ่มปรับ ตัว มาเฮ็ดเป็นปลูกผักพืชสวนครัวหลายขึ้นจังซี่นะครับ แล้วก็ได้รับสนับสนุน จากทางสถาบันสารสนเทศเพิ่นมา วาดแผนวาดผังให้การบริหารระบบในแปลงรายได้ก็เพิ่มต่อมื้อ จาก 2-3 มื้อได้100 200ซุมื้อเนี่ยก็เพิ่มเป็นมื้อละ300 400ก็รู้สึกว่าดีขึ้นกว่าเก่าหลายเติบครับอยากขอบคุณทั้งสถาบันสารสนเทศ นะครับและทรัพยากรน้ำครับ บริษัทอินทัชที่เพิ่นยื่นมือเข้ามาสนับสนุน โครงการดีๆก็
โปรดรักษาระยะห่างคันนี้นะครับ แล้วขับจำเป็นนะครับ โอ้โหแต่ขับรถพอดี
ติดบ่พ่อ พ่อต้องเปิด อันนี้เปิด